ใน Google Sheet นี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่ามีชื่อที่ซ้ำกันอยู่ไหมนะครับ ก็ทำตรงนี้นะครับ เลือกคอลัมน์ A ก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่เมนู Format แล้วก็เลือก Conditional Formatting จากนั้นก็ตรง drop down ตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็น Custom Formula นะครับ แล้วก็ใส่สูตรเข้าไปนะครับ นับนะครับว่าในคอลัมน์ A นะครับ มันมีข้อมูลเนี่ยปรากฏขึ้นมากกว่า หนึ่ง ครั้งไหมนะครับ ถ้ามากกว่าก็อาจจะให้สีแดงแดงนิดนึงนะให้มันเด่นหน่อยนะก็กดดันนะครับ ก็พบว่าโอเคมีการซ้ำนะครับ ก็คือ Daniel Cole เนี่ยนะครับ ซ้ำกันตรงนี้นะครับ ก็ Timothy ก็ซ้ำกันนะครับสมมติผมเพิ่มเข้าไปตัวหนึ่งนะครับ เป็น มาเรีย โจน ก็ซ้ำอีกนะครับจะขึ้นตัวแดงให้นะครับ ถ้าเปลี่ยนชื่อตรงนี้หนึ่งซิมทิโมธีนะครับ ก็ เปลี่ยนเป็นตัว F นะครับ ไม่ซ้ำแล้วครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ วิธีการตรวจสอบการซ้ำกันของชื่อใน Google Sheet